ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเราทำให้ที่เนี่ยกลายเป็นเหมือน common space เล็กๆ ของคนที่ชอบดนตรีที่เชียงรายมารวมตัวกันก็น่าจะดีค่ะ
มันควรจะเป็นดนตรีที่เขาไม่ได้เห็นบ่อยๆ ที่คิดไว้ก็คืออยากทำเป็น music collab อยากนำนักดนตรีจากที่อื่นเข้าไปเล่นกับนักดนตรีท้องถิ่น
Sound Ambient Exhibition นะคะ เสียงในเชียงราย
อยากเก็บเสียงของเชียงรายให้คนที่มาพักหรือคนที่มาเที่ยวหรือคนที่มานั้นได้ยินเสียงของเชียงราย ผมก็เลยมองว่าดนตรีการเดินทางและอาหารมันเชื่อมโยงกันได้
จี้อยากให้เชียงรายอะค่ะ ไม่ใช่แค่สถานที่ที่พอเวลาผู้คนมาแล้วอะแล้วก็มาเที่ยวตามที่ต่างๆ แล้วก็กลับไป จี้อยากให้นักท่องเที่ยวที่มาได้รับ experience ใหม่ๆ ในการเข้ามาเที่ยวที่นี่ค่ะ